ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวจุฑามาศ มุ่งดี เข้ารับการประเมินครั้งที่หนึ่ง บรรจุข้าราชการเมื่อวันที่ สามสิบ มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนวัดบ้านโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน ประกอบด้วย ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม การเขียนเชิงสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน ลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ประกอบด้วย เป็นครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และเวรสถานที่ราชการประจำแต่ละเดือน ปฏิบัติงานส่งเสริมวิชาการ ฝ่ายงานห้องสมุด ฝ่ายงานพัสดุ ฝ่ายงานปฏิคมโรงเรียน ฝ่ายงานความสัมพันธ์กับชุมชน ปฏิบัติงานยกระดับผลสัมฤทธิ์ ติวโอเน็ตรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติงานกลุ่มบริหารทั่วไป และปฏิบัติงานอื่นๆของโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมาย การเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย แบ่งออกเป็นสององค์ประกอบ คือ ด้านการปฏิบัติตนและด้านการปฏิบัติงาน องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าคำนึงถึงการแสดงออกอย่างเหมาะสมต่อผู้เรียนเสมอ ทั้งสีหน้าที่แสดงถึงความจริงใจ การรับฟัง การยิ้มแย้มแจ่มใส และการใช้สำเนียงที่เหมาะสมกับสถานการณ์ รวมทั้งการวางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน วางตัวดี และเป็นแบบอย่างที่น่าเคารพ อีกทั้งยังร่วมกิจกรรมให้ความใกล้ชิด เป็นกันเองกับนักเรียนตามกาลเทศะ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธ โอวาทปาติโมกข์ คือ ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส หมั่นเข้าวัดทำบุญทำทานเป็นกิจประจำ หมั่นตักเตือน และปลูกฝังนักเรียนให้เป็นคนดี ต่อต้านการกระทำที่ไม่ดี อันส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคมและประเทศชาติ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพของตนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ทำให้ได้รับการยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เห็นคุณค่า และความสำคัญของความเป็นครูที่ดี มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้บริการนักเรียนและผู้มาติดต่อราชการโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติตน เรื่อง การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หมั่นศึกษาหาความรู้ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อยมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการนำวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่นำมาใช้ซ้ำ รียูส และนำกลับมาใช้ใหม่ รีไซเคิล ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การออมเงิน ใช้เงินอย่างพอประมาณ การปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ไว้ทานและแปรรูปเพื่อถนอมอาหาร เป็นต้น องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติตน เรื่อง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา มีการวางแผนการสอนล่วงหน้า ข้าพเจ้ารู้และตระหนักในหน้าที่ของครู หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เข้าฟังสัมมนา และอบรมโครงการต่างๆ อันจะเป็นผลประโยชน์ต่อนักเรียน และพัฒนาองค์กรก้าวหน้า นอกจากนั้นยังจัดทำและจัดหาสื่อกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอน มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนของตนอยู่เสมอ องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติตน เรื่อง จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าแสดงกิริยาวาจาสุภาพอ่อนน้อม ประพฤติตนเหมาะสมกับกาลเทศะ ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนครู นักเรียน และผู้พบเห็น ไม่ให้ภาพลักษณ์ของความเป็นครูหม่นหมอง รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาและวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ก่อนที่จะนำมาจัดทำแผนการสอน ที่มีเนื้อหาครอบคลุมทุกตัวชี้วัด มีการสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะที่สำคัญ ลงไปในกิจกรรมต่างๆ ทุกหน่วยการเรียนรู้อีกด้วย องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียน ให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น ใช้เกมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กมีส่วนร่วมและสนุก ไม่ให้เกิดอาการเครียดในขณะที่เรียน การเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็น การรับฟังมุมมองที่แตกต่างกัน โชว์ศักยภาพตนเอง ดูแลความสะอาดภายในห้องเรียน และจัดมุมประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ เป็นต้น ข้าพเจ้าสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และเป็นต้นแบบค่านิยมที่ดีงามให้แก่นักเรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อหวังให้นักเรียนตระหนักรู้ คิดได้ และนำไปปฏิบัติให้เป็นนิสัย องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือและปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นเป็นอย่างดี ไม่เคยเกียจค้าน หลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานร่วมกับทีมงานด้วยความสามัคคี และหากเสร็จสิ้นภารกิจของตนแล้ว ข้าพเจ้ายินดีที่จะแบ่งปันน้ำใจช่วยเหลืองานคนอื่น โดยที่ไม่ต้องร้องขอด้วยความเต็มใจ องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทั้งงานบริหารวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานสำนักงานผู้อำนวยการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี องค์ประกอบในด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกใช้ภาษาและเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก อีกทั้งการออกเสียงอักขระ การเขียนสะกดคำ และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint Facebook ไลน์ เป็นต้น ซึ่งช่วยให้การปฏิบัติงานและการจัดการเรียนการสอน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง นางสาวจุฑามาศมุ่งดี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวัดบ้านโคกเหล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ